คุณครูสุพรรณีผาสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2494 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของคุณพ่อเฮาและคุณแม่บันจากก้านตรง มีพี่น้อง 15 คน คุณครูสุพรรณีผาสุวรรณ เป็นคนที่ 14 ชีวิตสมรสกับหนุ่มกรุงเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายปริญญานนท์ผาสุวรรณ ข้าราชการบำนาญ อดีตครูโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย มีบุตรธิดา2 คนดังนี้ 1. นายสิบปกรณ์ผาสุวรรณ สำเร็จการศึกษารัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 2. นางสาวภัทรอรผาสุวรรณ BBA บริหารธุรกิจระหว่างประเทศ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันพักอยู่บ้านเลขที่ 55 ถนนรอบเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชีวิตการศึกษา ปีพุทธศักราช 2504 จบระดับประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2507 จบระดับประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนร้อยเอ็ดศึกษา จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2510 จบระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2514 จบระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ปีพุทธศักราช 2514 จบการศึกษาบัณฑิต จากวิทยาลัยวิชาการศึกษามหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ชีวิตรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 20 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2517 ตำแหน่งครูตรี โรงเรียนพลทองพัฒนาวิทยา อำเภอพลทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2520 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนสตรีศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รวมชีวิตรับราชการที่โรงเรียนสตรีศึกษาเป็นเวลา 35 ปี ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจในชีวิตการทำงาน ครูภาษาไทยดีเด่นของครุสภาจังหวัดร้อยเอ็ด ครูต้นแบบภาษาไทย ครูผู้สอนการอ่านทำนองเสนาะนักเรียน ได้รับรางวัลระดับประเทศของกองประวัติศาสตร์และวรรณคดีกรมศิลปากร เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดที่ได้รับ ทวิติยาภรณ์ช้างเผือก ทช.
ชีวิตการศึกษาดูงาน ศึกษาดูงานที่ประเทศสิงคโปร์ ออสเตรเลีย สวีเดน เกาหลี จีน สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย เยอรมัน ฝรั่งเศส อังกฤษ และอิตาลี คติปรัชญาในการทำงาน เสียสละเพื่อส่วนรวม 80% ของการมีชีวิต ดำรงชีพอยู่ที่สตรีศึกษาตั้งแต่อายุ 13 ขวบ ออกไปศึกษาต่อไม่กี่ปี แล้วกลับมาอยู่ที่สตรีศึกษา ตลอดระยะเวลา 40 ปีที่สตรีศึกษา ได้สอนให้รู้จักความรับผิดชอบ ความอาวุโส ความมีระเบียบ ความรัก ความผูกพันของเพื่อนครู นักเรียน ผู้บริหาร แต่ละยุคแต่ละสมัย ล้วนแต่เป็นความทรงจำที่ดี เป็นเรื่องที่เล่าไม่รู้จบ มีทั้งขำขัน รันทด ทุกข์ สุข เป็นความจำที่ไม่รู้เลือนจริงๆ ขอบพระคุณสตรีศึกษา การทำงานที่สตรีศึกษาเป็นประสบการณ์ที่ทรงคุณค่าที่สุดค่ะ
ของอ้ายเคยครองโอ้สันป่าตองมองใจข้าเจ้าเอ๋ย